นี่
โอ้โห
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอชิจะมาเล่น Surf Skate นะคะ
คุยกับป้าไปเลยพี่จะบอกว่าปลั๊กส่งผิดหรือเปล่า
แล้ววันนี้
ของธิดารัตน์อะ
เราเวลาจะเล่นเราต้องทำตรงนี้แล้วก็ย่อตัวด้วยนะคะ
เออ
การที่เราจะเล่นนะคะ เราต้องเอาขาหนึ่งไถก่อน
เราต้องทำยังไงหมายถึงว่าคือแล้วของธิดารัตน์อะต้องโอนเข้าชื่อบัญชีนี้ไหม
นะคะนี่ก็ไว้อย่างนี้แล้วก็โยกโยกไปอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราจะเล่นนะคะ เราก็ต้องถ้าเป็นเด็กเล็ก
ว่าคือหมายถึงว่าบิลนั้นใช่ไหม
แล้วเกิด มาในห้องนะคะ เล่นเล่นแล้วคนเดียวหัวอาจจะแตกได้
คือบิลนั้นอะพี่ก็เลยแบบว่า ไอ้ห้องเขาใช่ปะ
ถ้าเราอยากเล่นนะคะ
อะไรนะ
ก็ต้องใส่หมวกน็อกแต่น้องไอชิโตแล้วไม่ต้องใส่หมวก
ก็คืออะไรที่ป้าส่งมาใช่ไหม
เล่นในบ้านได้ค่ะ
ก็คือ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอชินะคะ จะมาเล่น
ว้าว
Surf Skate นะคะ แผ่นเล็กนะคะ แผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่ค่ะ
ตึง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 
น้องเป็นสาวคอน
แก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
โอ้ยใจเย็นๆค่ะพี่ ไปหลังคาปั๊มค่ะ ซูอะพี่ถามว่าธิดารัตน์อะปกติโอนเข้าที่ไหน เขาเยซูไหม
การจะเล่นนะคะ เราถ้าการจะเล่นเราก็ต้อง
พี่เอกก็บอกแล้ว40 มาแล้วเราอะ
ฝึกไปก่อนหรือยังไงไปก่อนก็ได้นะคะ
40 นาทีไม่ใช่ 19
ถ้าเราเล่นไม่เป็นก็ต้องให้คุณแม่คุณพ่อสอนนะคะ
ทำอะไรอยู่อะ
จะโชว์ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ทำไมมาไม่หลับพี่ก็เลยเวลานอนแล้วโคตรคือไม่หลับไม่ลงเลยอะเมื่อคืนพี่ก็ตี
ก็สไลด์ ก็
2เหมือนกัน ไม่ใช่ พี่ขำพี่ยังไม่อยากจะบอกเลยเพราะพี่เป็นดูกับพี่ดูแล้วพี่
โย่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ กับกิจกรรมครอบครัวการเล่น Surf Skate นะครับ นี่ไปหาซื้อกันเล่นได้น้อยชิก็ พอเริ่มจะเล่นได้แล้วนะ เล่นได้นิดๆแต่ตอนนี้แรงกดยังไม่มีครับผมแรงกดที่จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องแค่3 ขวบน่าจะ4 ขวบน่าจะโอเคอยู่ โอเคยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนลอง
ไม่แนะนำร้านเหรอ
อะไรนะ
ไม่แนะนำร้านเหรอ
อ๋อร้านไม่ต้องแนะนำถ้าเดี๋ยวเขาก็ถามมาเองอะถ้าเขาอยากรู้ โอเคงั้นลาไปก่อนครับกับ Surf Skate ที่กำลังนิยมในตอนนี้แล้วก็ เป็นการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็เป็นกิจกรรมครอบครัวนะครับผมลาไปแล้วน้องไอชิบ๊ายบายด้วย ลาไปสวัสดีท่านผู้ชมด้วย เพิ่งร้องไห้นะครับ
ดู
โอ้โหกินอะไรหรอครับท่านผู้ชม
ถั่ว
กินถั่วนี่ถั่วอ้าวจะให้ท่านผู้ชมดู นี่กินถั่วนะครับสั่งมาจาก พิมพ์ริพายครับผมโอเคลาไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
This is the place.